สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราปล่อยปลา 200 กิโลกรัมนะคะ ตั้งจิตอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ สาธุ วันนี้คือวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายนค่ะ เราก็ได้ปล่อยปลากันไปเช่นเคยนะคะ และอีกเพียง 3 วันเท่านั้นคือ เสาร์อาทิตย์จันทร์ ก็จะถือว่าหมดช่วงเวลาที่เราจะได้บุญในการร่วมทอดกฐินทั่วไทย ร่วมทอดกฐินกับทุกๆวัดค่ะ เพราะว่าช่วงเวลาในการทอดกฐินหลังจากออกพรรษาให้เวลา 1 เดือนเท่านั้นนะคะ ที่แต่ละวัดจะทอดได้ ใครที่สนใจอยากที่จะไปเอาบุญร่วมทอดกฐินตามวัดใกล้บ้าน ก็เรียนเชิญค่ะ ลองไปดูนะคะ ว่ายังมีวัดไหนบ้างที่ทอดกฐินเสาร์นี้อาทิตย์นี้ หรือว่าวันจันทร์นี้วันลอยกระทงค่ะ จะได้ไปเอาบุญกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากมาสมุทรปราการก็มาได้นะคะ เพราะว่าสมุทรปราการวันเสาร์นี้ วันพรุ่งนี้จะมีทอดกฐิน1วัดค่ะ คือวัดบางกอบัวอำเภอพระประแดง ทอดกฐินเวลา 9 นาฬิกานะคะ วันอาทิตย์ที่ 16 ก็จะทอดกฐินทั้งหมด 11 วัดด้วยกันค่ะ พี่ๆมาเอาบุญได้ มีวัดอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องพูดให้ฟังก่อนนะคะ จะได้ตัดสินใจว่าจะไปวัดไหนค่ะ มีวัดเจริญวราราม อำเภอบางบ่อ ทอดกฐินเวลา 10 นาฬิกา วัดบางเพรียง อำเภอบางบ่อเช่นกันทอดกฐินเวลา 13.30 น.ค่ะ วัดมงคลนิมิตร อำเภอบางเสาธง ทอดกฐินเวลา 10 นาฬิกา วัดชังเรือง อำเภอพระประแดง ทอดกฐินเวลา 9 นาฬิกา วัดท้องคุ้ง อำเภอพระประแดง ทอดกฐินเวลา 10 นาฬิกา วัดคลองมอน อำเภอพระสมุทรเจดีย์ ทอดกฐินเวลา 13 นาฬิกา วัดภาวนาราม อำเภอพระสมุทรเจดีย์ ทอดกฐินเวลาเที่ยงตรงค่ะ วัดโพธิยาราม อำเภอเมือง ทอดกฐินเวลา 10 นาฬิกา 30 นาที วัดบางด้วนใน อำเภอเมือง ทอดกฐินเวลา 10 นาฬิกา วัดศรีจันทาราม อำเภอเมือง ทอดกฐินเวลา 13 นาฬิกาค่ะ วัดมหาวงศ์ อำเภอเมือง ทอดกฐินเวลา 13 นาฬิกา บ่ายโมงนะคะ อาทิตย์ที่ 26 11 วัดเลย และวันที่ 27 วันสุดท้ายในการทอดกฐินไปที่อำเภอพระประแดงได้ค่ะ วัดจวนดำรงราชพลขันธ์นะคะ ทอดกฐินเวลา 9 นาฬิกา เป็นวัดสุดท้ายในจังหวัดสมุทรปราการที่จะทอดกฐินค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวบุญกฐินค่ะ แล้วก็ต้นเดือนหน้า 3 ธันวาคม อย่าลืมว่าเราจะมีบุญหนึ่งนั่นคือทอดผ้าป่า กองทุนต้นสมบัติ กองทุนนี้เป็นปัจจัยต้นสมบัติที่ครูไม่ใหญ่อยากจะมอบเป็นขวัญกำลังใจให้กับพระที่เป็นหัวหน้าศูนย์ พระที่ดูแลศูนย์สาขาต่างประเทศค่ะ อันนี้เน้นต่างประเทศนะคะ ศูนย์สาขาต่างประเทศ 200 กว่าประเทศ ก็มาทำบุญกันได้ค่ะ ทำบุญครั้งเดียว ถือว่าเราได้มีส่วนในการสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ศูนย์สาขาต่างประเทศ 200 กว่าศูนย์เลย แม้เราจะไม่มีโอกาสได้ไปนอร์เวย์ ไปอังกฤษ เราไม่มีโอกาสไปศูนย์เหล่านี้แต่ว่าการที่เราได้ทำบุญนี้ปัจจัยนี้เราก็ได้มีส่วนในการสนับสนุนศูนย์สาขาทุกศูนย์ด้วยแล้วก็เป็นการร่วมทำบุญกับครูไม่ใหญ่ด้วย เรียนเชิญมาเอาบุญกันในการทอดผ้าป่าก็จะมีปัจจัยเริ่มต้นค่ะ 10,000 บาทนะคะ 10,000 บาทขึ้นไปก็จะเป็นตัวแทนในการอัญเชิญผ้าป่าวันที่3ธันวาคมอาทิตย์ต้นเดือน พี่ๆที่สนใจจะทำบุญโอนให้ผู้ประสานงานเลยก็ได้นะคะถ้าตัดสินใจก็ทำเลยค่ะเพราะว่า พระนครหลวง6ปิดบูธนะคะไม่ได้มีการเปิดบูธมาทั้งเดือนเลย ถ้ามาวันอาทิตย์ก็จะไม่เจอน้องๆค่ะหรือว่าอยากจะปัจจัยเข้าตู้รับบริจาคก็ได้นะคะ ถ้าอยากทำบุญ ทำเลยนะคะเดี๋ยวจะไม่ทันนะคิดดีแล้วว่าเราจะเอาบุญนี้ไม่ต้องให้ปัจจัยอยู่ในกระเป๋าสตางค์นานถ้าอยู่นานเดี๋ยวจะแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเดี๋ยวจะไปตากระทบเสื้อผ้าตากระทบกระเป๋าตากระทบรองเท้าซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ฟังต่อไปพอกระทบแล้วเกิดเวทนาขึ้นมาเกิดความรู้สึกอยากได้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะหมดไปกับสิ่งนั้นค่ะทำบุญเลยนะคะ นี่คืองานบุญอันใกล้นี้เข้ามาสู่ปกิณกะธรรมะของเรานะคะ ที่ผ่านมาที่อาจจะพูดช้าๆ ก็เพราะว่าเนื้อหาของธรรมะ ละเอียดลึกซึ้งจริงๆอริยสัจสี่มรรคมีองค์8มีความละเอียด มากๆแล้วต้องยอมรับว่าไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องปริยัตินะคะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยที่ผ่านมาถ้าเกิดไปเจอตำรายากๆอ่ะจะไม่อ่านด้วยซ้ำแต่อันนี้คืออยากที่จะมาอธิบายเพราะว่าเราเริ่มต้นแล้วเนอะว่าเราจะอธิบายเรื่องราวให้พี่ๆฟังในส่วนของบทสวดธรรมจักรก็ต้องอธิบายให้ครบค่ะ วันนี้ก็เลยมาสู่ part สุดท้ายจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาท คืออะไรเป็นอย่างไรเกี่ยวอะไรกับอริยสัจสี่เรารู้จักอริยสัจสี่กันไปครบหมดแล้วนะคะเรารู้จักขั้นตอนในทุกๆสิ่งแล้ว ก่อนที่จะไปสู่ปฏิจจสมุปบาทค่ะ ขอมาเกริ่นนำให้พี่ๆฟังก่อนว่า ปฏิจจสมุปบาทพระพุทธองค์พิจารณาตอนไหน เริ่มต้นช่วงที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ธรรมตามประวัติที่เราทราบกันนะคะเมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้ธรรมวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6หลังจากนั้นพระพุทธองค์ได้เสวยวิมุตติสุข7สัปดาห์ด้วยกันเลย การเสวยวิมุตติสุขของพระพุทธองค์ก็คือการที่พระพุทธองค์อิ่มเอมในธรรมะใคร่ครวญในสิ่งที่พระพุทธองค์ค้นพบ ใคร่ครวญว่าธรรมะแต่ละอย่างที่พระพุทธองค์ค้นพบมามีอะไรบ้าง มีการจัดหมวดหมู่ธรรมในสิ่งที่ค้นพบด้วย ใช้เวลาทั้งหมด7สัปดาห์เลยเรามาทำความรู้จัก7สัปดาห์นี้กันก่อนค่ะถ้าใครที่ไปอินเดียนิดนึงเนาะได้ไปกราบสถานที่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้เขาเรียกพุทธคยาใช่ไหมคะ ก็จะต้องได้ไป นมัสการ7สถานที่ ที่พระเจ้าอโศกได้มีการสร้างไว้ด้วยแล้วก็รัฐบาลอินเดียก็ได้กลับมาบูรณะใหม่เพื่อให้เป็นสถานที่ให้ชาวพุทธทั้งหลายได้มาแสวงบุญและได้มาเห็นว่าตรงนี้พุทธคยาพระพุทธองค์ตรัสรู้ตรงนี้คือสถานที่ที่ต้นโพอยู่แล้ว7สัปดาห์พระพุทธองค์ก็อยู่ละแวกนี้แหละพระพุทธองค์อยู่ที่ไหนบ้าง เริ่มต้นจากเมื่อตรัสรู้แล้วนะคะพระพุทธองค์ได้ประทับนั่งที่เดิม ต้นไม้ที่พระพุทธองค์ตรัสรู้คือต้นโพหรือในยุคนั้นเขาก็จะเรียกว่าต้นอสัตตพฤกษ์ ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยค่ะต้นไม้อาจจะมีชื่อที่เปลี่ยนไปนะคะแต่ว่าเมื่อต้นไม้นั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วจะถูกนำมาเรียกในภายหลังว่าต้นนี้คือต้นโพเราจะได้เข้าใจว่าเอ๊ะ พอไปดูประวัติพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆพระองค์ตรัสรู้ใต้ต้นไทรก็มีแต่ว่าก็เรียกต้นโพ ก็คือในพุทธกาลเมื่อตรัสรู้แล้วอะค่ะต้นไม้นั้นจะชื่อต้นโพหมดนะคะตรัสรู้แล้วพระพุทธองค์ได้เสวยวิมุตติสุข ใต้ต้นโพแห่งนี้7วันก็คือประทับนั่งต่อไปในอารมณ์ปฏิบัติธรรมนะคะเมื่อผ่านไป7วันแล้วพระพุทธองค์ลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นมาเดินไปข้างหน้าหันกลับมามองต้นโพให้เราลองนึกภาพเราจะได้นึกภาพพระพุทธองค์ออกนะคะพอนึกภาพแล้วจะจำได้ พระพุทธองค์ประทับยืนเดินออกไปสักช่วงหนึ่งแล้วก็หันกลับมามองต้นโพเขาเรียกอาการนี้ว่าอนิมิสเจดี อนิมิสเจดีก็คือพระพุทธองค์ได้เพ่งมองต้นโพนั้นด้วยพระเนตรที่ไม่กระพริบเลยคือตาไม่กระพริบเลยจ้องมองต้นโพเสวยวิมุตติสุขเข้าไปในธรรมะที่พระพุทธองค์ตรัสรู้อีก7วันยืนนิ่งๆอย่างนั้นพอผ่านไปเข้าสู่สัปดาห์ที่3ครั้งนี้พระพุทธองค์ได้เนรมิตที่เดินจงกรมขึ้นมาที่อยู่ระหว่างเมื่อกี้ก็คือมีต้นโพแล้วก็มีช่วงที่ว่างระหว่างพระพุทธองค์ได้ประทับยืนมองต้นโพเรานึกภาพออกนะคะช่วงที่ว่างตรงนั้นพระพุทธองค์ได้เนรมิตเป็นที่เดินจงกรมก็คือเดินจงกรมระหว่างอนิมิสเจดีกับต้นโพที่บรรลุธรรม พระพุทธองค์เดินจงกรมไปมาค่ะ เดินไปมาเรื่อยๆนะคะตรงนี้เขาจะเรียกว่ารัตนจงกรมเจดีเรารู้จักไว้ก่อนเนาะถ้าใครได้ไปอินเดียจะต้องได้ไปเห็นค่ะว่าอ๋ออันนี้คืออนิมิสเจดีอ๋อโซนนี้เขาเรียกว่ารัตนจงกรมเจดีแล้วก็จะเห็นชาวพุทธทั้งหลาย ก็มาเดินจงกรมกัน เพื่อรำลึกถึงว่าสถานที่นี้พระพุทธองค์เดินจงกรม เข้าสู่สัปดาห์ที่4ค่ะ ตอนนี้มีเทวดามานิมิตเรือนแก้วถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะพระพุทธองค์ไปประทับนั่งก็คือเปลี่ยนอิริยาบถ ไปประทับนั่งในเรือนแก้วนั้นแล้วก็ได้พิจารณาพระอภิธรรม7คัมภีร์ค่ะก็เป็นการพิจารณาธรรมะชั้นสูงที่พระพุทธองค์ค้นพบนะคะตรงนี้จะเรียกว่ารัตนคระเจดีย์ เมื่อพระพุทธองค์ได้พิจารณาพระอภิธรรมแล้วเกิดฉับพลันทรังสีออกมาแผ่ซ่านออกมาจากพระวรกายของพระพุทธองค์ค่ะ จากนั้นค่ะ พระพุทธองค์ข้ามฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งมาเจอต้นไม้ที่ชื่ออัชชปารานิโครธต้นไม้นี้เป็นต้นไม้ตอนที่พระพุทธองค์ รับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดากลับมาสู่ต้นเดิมแล้วก็ได้มานั่งสมาธินะคะเพื่อรำลึกนึกถึงก่อนตรัสรู้ธรรมว่าเนี่ยพระองค์ได้รับภัตตาหารจากนางสุชาดา พระพุทธองค์ประทับนั่งตรงนี้ก็ตามประวัติค่ะก็จะบอกว่าธิดามาร3ตนได้มายั่วยวนนะคะพยายามมายั่วยวนให้พระพุทธองค์มีจิตที่วอกแวกพระพุทธองค์ก็ไม่สนใจค่ะสุดท้ายก็เลยบอกไปว่าเลิกซะเถอะตอนนี้จิตของเราอ่ะปราศจากโลภะโทสะโมหะปราศจากราคะทั้งหลายแล้วเราไม่มีจิตตรงนี้แล้วกิเลสของเรากำจัดสิ้นแล้ว ไม่มีประโยชน์ไปซะเถอะไม่นานนางทั้งสามก็จากไปค่ะเพราะว่าทำอะไรไม่ได้ยั่วยวนไม่สำเร็จนะคะสัปดาห์ที่6ค่ะขณะที่ตอนนี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ พระพุทธองค์ได้เปลี่ยนที่ประทับค่ะ ไปประทับนั่งใต้ต้นมุจรินหรือต้นไม้จิกก็น่าจะอยู่ไม่ไกลจากต้นอัชฌปารานิโครธเห็นบอกว่าอยู่ประมาณ500เมตรได้ เปลี่ยนที่ประทับ และสัปดาห์นั้นเป็นสัปดาห์ที่มีฝนตกหนักค่ะ มีฝนกำลังจะตกตั้งเมฆครึ้มมาเลย แถวแถวนั้นก็จะมี บึง หรือเป็นแม่น้ำสายเล็กๆอ่ะ แม่น้ำมุจรินก็ในแม่น้ำนั้นก็จะมีพญานาคอยู่ค่ะ พญานาคก็ชื่อพญานาคมุจรินพญานาคมีความศรัทธาก็เลยขึ้นมาแล้วก็มา ขนดรอบพระวรกายของพระพุทธเจ้าทั้งหมด7ชั้นด้วยกันแล้วก็แผ่พังพาน ก็เลยมี พระพุทธเจ้าปางนาคปรกขึ้นมานะคะ ส่วนหนึ่งก็น่าจะเพื่อรำลึกนึกถึงพญานาคที่ได้มีจิตเป็นกุศลศรัทธา มาเอาบุญกับพระพุทธองค์ก็มาปกป้องพระพุทธองค์จากฝนจากความหนาวต่างๆหมดสัปดาห์ปุ๊บพญานาคก็คลายตัวออกแล้วก็จำแลงเป็นมานพกราบนมัสการพระพุทธองค์แล้วก็จากไป นี่คือสัปดาห์ที่6ค่ะสัปดาห์ที่7พระพุทธองค์ได้มานั่งใต้ต้นราชายตนะหรือต้นไม้เกตนะคะ ก็ประทับนั่งใต้ต้นนี้อีก7วันเมื่อครบ7วัน อันนี้ตามตำราเลยค่ะ พระพุทธองค์ ได้มีดำริขึ้นมาแล้ว ดำริขึ้นมา ว่าธรรมะที่เราค้นพบเป็นธรรมะที่ละเอียด ที่ยากต่อการเข้าถึง จะอย่างไรดีเนาะในตำราเขาจะใช้คำนี้เลยค่ะ ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความขวนขวายน้อยในการจะแสดงธรรม ท้าวสหัมบดีพรหมก็เลยต้องลงมาเพื่อทูลอาราธนาว่า ขอพระพุทธองค์จงโปรดสรรพสัตว์เถิด ถ้าพระพุทธองค์ไม่โปรดเนี่ยสรรพสัตว์ทั้งหลายก็จะเกิดมาเสียเปล่า คนที่มีวาสนามีบุญจะเข้าถึงก็มีโปรดเถอะ ในตำราเขาว่าอย่างนั้นนะคะ แต่เหมือนเคยฟังครูไม่ใหญ่ค่ะ แต่พอดีว่าหาคลิปนี้ไม่เจอนะคะ ครูไม่ใหญ่บอกว่า พระพุทธองค์เป็นถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์รู้หน้าที่อยู่แล้วว่าการที่พระพุทธองค์เกิดมาชาตินี้จะต้องมาเป็นพระบรมครูของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จะมีความคิดที่จะไม่โปรดสรรพสัตว์ไม่น่าใช่ แต่น่าจะเป็นอารมณ์ที่กำลังไตร่ตรองธรรมะอยู่ว่าจะเริ่มเทศธรรมะบทไหนให้ปัญจวัคคีย์ฟัง นี้เหมือนเคยได้ฟังครูแม่ใหญ่บอกค่ะ ไม่ได้คิดที่จะ ท้อแท้พระทัย คือในตำราบางทีจะใช้คำว่าท้อแท้ใจไม่อยากจะแสดงธรรม เพราะว่าธรรมะนั้นยาก คนจะเข้าใจหรือ พระองค์เป็นถึงพระพุทธเจ้า คงไม่ต้องให้ท้าวสหัมบดีพรหม มาทูลอาราธนาหรอก ความเป็นพระพุทธเจ้าของพระองค์ยังไงพระองค์ก็ต้องโปรดสรรพสัตว์อยู่แล้ว ก็คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ มาสู่เมื่อพระพุทธองค์ออกจากการเสวยวิมุตติสุขแล้ว ก็มีพ่อค้าสองท่านชื่อตปุสะและภริกะ พ่อค้าสองท่านน่ะเขาก็เหมือนกับนั่งเกวียนผ่านมา แล้วก็มีเทวดาตนนี้จริงๆแล้วเป็นเพื่อนเก่าค่ะ ก็มาบอกพ่อค้า มาบอกว่าตอนนี้พระพุทธเจ้ามาเกิดขึ้นแล้ว ประทับนั่งอยู่ตรงนี้เป็นบุญของท่านนะ ไปถวายทานเถอะ เพราะว่าพระพุทธองค์อ่ะยังไม่ได้ฉันอะไรเลย ผ่านมา 49 วัน ไปเอาบุญนี้เถอะ พ่อค้าสองท่านก็รีบไปเอาบุญค่ะ ไปถวายข้าวสตุก้อนสตุผง หรือว่าข้าวตูนะคะ ถวายเสร็จมีความศรัทธาค่ะ ยังไม่ได้ฟังธรรมใดๆนะคะ แต่ก็ถวายแล้วก็ปลื้ม ก็เลยแสดงตน ขอนับถือพระพุทธพระธรรมเป็นที่พึ่ง ถ้ามีการบ้านมาถามว่าบุคคลใดที่แสดงตนขอนับถือพระพุทธพระธรรม เราต้องตอบว่าพ่อค้าตปุสะและภริกะนะคะ พอพระพุทธองค์ได้รับภัตตาหารแรก อันนี้เราก็เล่ากันไปแล้วเนาะ พระพุทธองค์ก็ได้รับบาตรมาจากเท้าทั้งสี่ เท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ นำบาตรมาถวายค่ะ เข้ามาสู่เรื่องราวที่เกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาทและ ช่วงที่บอกว่าพระพุทธองค์ได้พิจารณาธรรม พระพุทธองค์ได้พิจารณาว่าจะแสดงธรรมบทไหนดี จริงๆแล้วธรรมะที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ ตอนนั้นพระพุทธองค์พิจารณาปฏิจจสมุปบาทด้วย แต่ว่าไม่ได้เลือกจะแสดงปฏิจจสมุปบาทกับปัญจวัคคีย์ เพราะว่าเป็นธรรมะที่ละเอียดละเอียดมาก ก็เลยเอาแค่ อริยสัจสี่พอ แต่เราก็ต้องมารู้จักปฏิจจสมุปบาทกันนิดนึงนะคะ ก่อนมารู้จักปฏิจจสมุปบาท มีศัพท์หนึ่งที่ฟังไว้ก่อนเนาะฟังไว้ให้รู้จักไว้ค่ะคำศัพท์นี้ก็คืออิทัปปัจจยตา อิทัปปัจจยตาเขาจะบอกว่าเป็นหัวใจของปฏิจจสมุปบาท จะไปช้าๆนะคะคืออะไรอิทัปปัจจยตาคือพุทธวจนะ ของพระพุทธองค์เลยพุทธองค์ตรัสประโยคนี้ว่า เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงมี เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป สิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้แล้วก็สิ่งนี้ ฟังไว้ก่อนค่ะ คำว่าอิทัปปัจจยตาก็คือ ประโยคนี้แหละที่บอกว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็เลยดับโน้ตไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูปฏิจจสมุปบาทคืออะไรปฏิจจสมุปบาทเป็น กระบวนการแห่งการเกิดทุกข์และการดับทุกข์ กระบวนการแห่งการเกิดทุกข์นะคะ เป็นการอธิบายถึงการสืบต่อกัน สืบต่อทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจของเราอ่ะเกิดมาจากอะไร การสืบต่อกันนั้นก็เลยใช้คำว่าเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเป็นการอาศัยซึ่งกันและกัน ปัจจัยในการเกิดทุกข์ของปฏิจจสมุปบาทมีทั้งหมด12ปัจจัยด้วยกัน12เรื่องราวด้วยกัน12เรื่องราวที่ต่อกันแล้วจะไปให้เกิดทุกข์ แสดงว่าปฏิจจสมุปบาทให้เราเข้าใจก่อนนะคะคือการที่พระพุทธองค์ได้อธิบายเหตุแห่งทุกข์ให้ละเอียดขึ้น ในอริยสัจสี่เราก็จะทราบแล้วว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์ก็คือความรู้สึกที่ทุกข์แต่ว่าสมุทัย เราฟังกันไปแล้วค่ะสมุทัยก็คือเหตุแห่งทุกข์มีอะไรบ้างเหตุแห่งทุกข์นั้น ในปฏิจจสมุปบาทคือการมาขยายความให้ลึกลงไปอีกว่า ทุกข์นั้นมันค่อยๆเกิดด้วย12ปัจจัยต่อเนื่องกัน คำถามก็คือปฏิจจสมุปบาทสรุปแล้วเป็นการอธิบายอะไรอธิบายสมุทัย อธิบายเหตุแห่งทุกข์ค่ะ อธิบายแบบละเอียดเลย ลองฟังดูนะคะ ก็จะเริ่มต้นจาก เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมีฟังไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัย นามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมีสลายตนะก็คืออายตนะ12ค่ะเรามาทำความเข้าใจนิดนึงเนาะ เราจะเคยได้ยินอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าโดยละเอียดอายตนะจะมีทั้งภายนอกและภายในภายนอก6ภายใน6รวมแล้วเลยเรียกอายตนะ12หรือถ้าเรียกเป็นกลุ่มเลยก็คือสลายตนะนั่นเอง อย่างนี้นะคะแล้วอายตนะภายในคืออะไรถ้าเราจำง่ายๆนะอายตนะภายในคือการรับรู้ที่ติดกับร่างกายเราเลยการรับรู้ติดกับร่างกายอะไรที่ติดกับร่างกายเรา ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เนี่ยค่ะเพราะว่าตาติดกับตัวเนาะตาจมูกอันนี้คือจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะตาหูจมูกลิ้นเนี่ยมันอยู่กับตัวเราเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นอายตนะภายในและคำว่าอายตนะภายนอกก็คือ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ และก็จะมีความเชื่อมโยงกัน ตาอายตนะภายนอกก็คือมีการมองเห็นก็ไปสู่อายตนะภายในเกิดภาพขึ้นมา มันจะมีความเชื่อมโยงกัน เมื่อกี้ก็เลยเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมีเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมีเพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมีเพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีภพในที่นี้ก็คือที่อยู่ของสัตว์ เพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมีชาติคือการเกิดนะคะเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะจึงมีฟังบาลีไปก่อนเดี๋ยวจะมา อธิบาย ให้พอเข้าใจเอาพอเข้าใจพอ สังเกตว่าหมู่คณะเราอ่ะไม่ค่อยจะได้พูดถึงปฏิจจสมุปบาทมากนักเอาจริงๆคุณไม่เล็กเคยพูดค่ะเคยอธิบายอยู่ให้น้องๆฟังเหมือนกันตอนนั้นฟังก็โอ้ดูยิ่งใหญ่นะคะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้เน้นในเชิง ภาคปริยัติที่แบบลึกซึ้งเพราะว่าหลวงพ่อ เน้นไปสู่การปฏิบัติเลยหลวงพ่อเน้นไปเลยปฏิบัติปฏิบัติพอเข้าถึงแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจเองถ้าเข้าถึง ธรรมะที่ละเอียดละเอียดแล้ว ธรรมะที่เป็น ปริยัติเนี่ย เดี๋ยวจะเข้าใจเองมันจะเข้าใจเองได้จริงๆเข้ามาสู่อยากจะขออธิบายเป็นช่วงแล้วกัน ขอตัดมาช่วงหนึ่งค่ะเมื่อกี้ที่บอกว่า สลายตนะเป็นปัจจัย ผัสสะจึงมี สลายตนะที่บอกว่าคืออายตนะ อายตนะทั้งหลายเช่นตา และผัสสะคืออะไรผัสสะ จำง่ายๆค่ะผัสสะคือการสัมผัสผัสสะสัมผัสก็คือ ถ้าเราพูดถึงตา การสัมผัสของตาตาคือมองเห็นตามองเห็นเกิดการสัมผัสแล้วสัมผัสแล้ว ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา ตามองเห็นแล้วเวทนาคือความรู้สึกค่ะตาเห็นแล้วรู้สึกยังไงเช่น ตา มองเห็น ไอติมมองเห็นไอติมรู้สึกพอใจอยากกินนี่แหละค่ะนี่คือความสืบเนื่องนะคะความสืบเนื่องว่า เพราะตาไปมองเห็นไอติมไงเห็นแล้วรู้สึกยังไง น่ากินหรือได้กลิ่นอย่างสลายตนะคือการใช้จมูกผัสสะสัมผัสของเราดมและพอดมไปปุ๊บเรารู้สึกขึ้นมาแล้ว หอมเนอะกลิ่นหอม เวทนาคือความรู้สึก เราจะรู้สึกยังไงดี สมมุติ กำลังทอดไข่เจียวอะ ไข่เจียวกลิ่นหอมจังเลย ไม่รู้กับวันนี้ใครจะกินบ้างนะคะ โอ้เขาทอดไข่กลิ่นหอมจังเลย ความรู้สึกคืออยากกิน อยากกินเนี่ยแหละ จริงๆมันสืบต่อกันเร็วมากเลยนะคะ มันคือความกลิ่นหอม กลิ่นไข่เจียวเนี่ย อยากกินขึ้นมาที่บอกว่า เมื่อเวทนาเกิดนำไปสู่ตัณหา มันจะต่อกันเร็วมาก ตัณหาก็คือแสดงออกเลยว่าอยากกินข้าวไข่เจียวแล้ว ในสิ่งที่พระพุทธองค์อ่ะแยกย่อยออกมาเป็นเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีอ่ะ คือจริงๆมันเกิดขึ้น แป๊บเดียวเลย แต่ว่าพระองค์มาแยกเป็นความรู้สึกในแต่ละช่วงที่เหมือนกับเมื่อเกิดตรงนี้เรียกว่าอะไร เมื่อความรู้สึกมันเกิดแล้วเรียกว่าอะไร พอรู้สึกอยากกินขึ้นมา ที่บอกว่า พอตัณหาเป็นปัจจัย อุปทานจึงมี นี่ไงคะ พออยากกินแล้วก็ไปสั่งเลย ขอข้าวไข่เจียวจานหนึ่ง อุปทานเกิดขึ้นแล้ว อุปทานที่บอกว่าคือความยึดมั่น มันก็คือความยึดมั่น เพราะว่าเรากำลังจะไปซื้อข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียวนี้คือข้าวไข่เจียวของเรา เป็นอาหารกลางวันของเรา อย่ามาแย่งนะ นี่คือการสืบต่อในความรู้สึกค่ะ ซื้อมาแล้วนะ ข้าวไข่เจียวจานนี้ของเรา ก็พอเข้าใจเนาะ มันจะประมาณนี้ แต่มันเป็นความรู้สึกที่มันปรื๊ดเดียวมันเร็วมาก แล้วอิทัปปัจจยตาคืออะไร ที่บอกว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิทัปปัจจยตาก็คือแต่ละส่วนที่เกิดขึ้น เช่นที่บอกว่า เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี ช่วงนี้อะค่ะ ก็จะเกิดอิทัปปัจจยตาขึ้นมา หนึ่งสิ่ง รู้จะใช้ภาษาไหนอะเนาะ ก็คือเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาว่า อ๋อ มันคือการสืบต่อกันไง เพราะว่าเราไปได้กลิ่นไข่เจียว เราก็เลยอยากกินขึ้นมา ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงของอิทัปปัจจยตาที่เกิดขึ้น อิทัปปัจจยตา ก็เลยเหมือนเป็นสับเซตที่อยู่ในปฏิจจสมุปบาท เอาเป็นว่าพยายามใช้ภาษาให้เข้าใจค่ะ เขาก็เลย เรียกว่าอิทัปปัจจยตาเป็นหัวใจของปฏิจจสมุปบาท ก็คือเป็นการอธิบายถึงการ สืบต่อกัน เพราะตาไปเห็น อันนี้แหละคืออิทัปปัจจยตาหนึ่งละ ก็เลยเกิดความรู้สึกขึ้นมา อันนี้ก็คืออิทัปปัจจยตาที่เกิดขึ้นมาอีก และเมื่อเกิดความรู้สึกขึ้นมาทำอะไรต่อ ก็เลยไปซื้อไข่เจียวกินไง ก็แสดงว่าอิทัปปัจจยตาเนี่ยเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเลย เกิดขึ้นมาทีๆเลย เกิดขึ้นมาเป็นการสืบต่อของจิต ก็พยายามจะอธิบายอะเนาะ ก็เอาเป็นว่าเมื่อ เกิดมาเรื่อยๆนี่แหละ พอเรามีความยึดมั่นถือมั่นตามที่เราไปศึกษาในเรื่องของ สมุทัยกันแล้ว เราก็จะรู้ว่าพอเรายึดมั่นถือมั่นแล้ว เราก็จะรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นของเรา พอมันเกิดการพลัดพรากขึ้นมา เกิดความเสียหายขึ้นมา มันก็คือเกิดความเสียใจ เป็นต้นนะคะพอยึดติดก็เกิด ชาติขึ้นมา ก็ต้องมีการเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนี้ เอาเป็นว่าประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดพี่ๆอยากจะศึกษาให้เข้าใจถ่องแท้มากขึ้นในส่วนของปฏิจจสมุปบาท ลองไปเปิด YouTube ค่ะพระอาจารย์คึกฤทธิ์วัดนาป่าพง ท่านได้อธิบายเกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาทไว้มีหลายคลิปเลยเหมือนท่านจะ อยากให้ลูกศิษย์เข้าใจในเรื่องของทุกข์ที่คนเรามี เพื่อที่จะสังเกตตัวเองว่าเมื่อทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วใจ จะต้องรู้เท่าทันนะรู้เท่าทันว่าตอนนี้ใจเรากำลังเป็นทุกข์กับสิ่งนั้นสิ่งนี้และก็พยายามที่จะหยุดมันซะ ไม่ต้องให้ความทุกข์นั้นสืบต่อไปแล้วก็ให้เข้าใจทุกข์ที่เกิดขึ้น ไปลอง search YouTube หาฟังเพื่อเพิ่มเติมความรู้ของพี่ๆนะคะแต่นี้ถือว่า ขอเล่า คร่าวๆและกันพอที่จะรู้ว่าปฏิจจสมุปบาทก็คือการที่พระพุทธองค์ได้ขยายความของสมุทัยนั่นเองว่าทุกข์ มีที่มาแบบโดยละเอียดด้วยปัจจัย12อย่างในการสืบต่อกันอย่างไรบ้าง แต่พระพุทธองค์ก็ไม่ได้เลือกที่จะ ตรัส ปฏิจจสมุปบาทกับปัญจวัคคีย์เห็นไหมคะเพราะว่าพระพุทธองค์รู้ว่าเป็นธรรมะชั้นสูง จริงๆพุทธองค์ก็ตรัสนะคะปฏิจจสมุปบาท จะมีบางตำราบอกว่า ปฏิจจสมุปบาทพระพุทธองค์จะเทศโปรดเมื่อบุคคลนั้นได้เป็นพระโสดาบันแล้วก็คือมีปัญญามีความรู้ระดับหนึ่งแล้วเมื่อเทศปฏิจจสมุปบาท เขาจะเข้าใจ แต่ตอนแรกก็ต้องเน้นอริยสัจสี่ไปก่อนก็ถือว่าวันนี้เราน่าจะครบถ้วนในเนื้อหาของธัมมจักกัปปวัตตนสูตรโดยสมบูรณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทคำที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตาเป็นยังไง นะคะ หวังว่าจะเข้าใจค่ะ แล้วก็เราก็จะพบกันอีกทีขอเป็นวันศุกร์หน้าค่ะเพราะว่าวันอังคารหน้าและวันจันทร์หน้าวันจันทร์หน้าน้องนัทก็ไม่ได้มาเล่าธรรมะนะคะเพราะว่าแนนกับนัทจะไปอุบลกันจะเดินทางวันอาทิตย์ค่ะมีทอดกฐินวันสุดท้ายวันจันทร์ที่อุบล แล้วก็จะไปจัดปฏิบัติธรรมที่จังหวัดอุบลด้วยนะคะ ก็เลยทำให้วันจันทร์นัทก็ไม่สามารถมาจัดรายการได้แล้ววันอังคารแนนก็ยังไม่สามารถมา เล่าอะไรให้พี่ๆฟังได้เช่นกันค่ะคงจะมีเรื่องราวดีๆมาเล่าต่อในวันศุกร์หน้าก่อนอาทิตย์ต้นเดือนนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองความทุกข์อย่ามาแตะต้องความเศร้าหมองจงหมดไปสวัสดีพี่ๆค่ะ